ชาวลัคนาราศีพิจิกนะตั้งแต่กลางเดือนกรกฎาคมเป็นต้นมาเนี่ยในเรื่องของการงานการกระทำอะไรหลายๆอย่างเข้าข้างดวงคุณอย่างมากพิจิกนะรีบได้รีบขยันได้ขยันถ้าใครยังพร่ำบ่นอยู่นะว่าพิจิกดวงไม่ดีขึ้นเลยดวงแย่มาเจ็ดปีแปดปีห้าปีคุณต้องสำรวจตัวเองแล้วว่าคุณทำอะไรอยู่คุณเดินมาถูกทางไหมคุณยัง move on ไอ้จุดที่มันผิดพลาดไอ้จุดที่มันพลิกผันคุณเดินมาได้แล้วหรือยังนะคะเพราะว่าดวงดาวเนี่ยอาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งแต่สิ่งที่สำคัญดวงดีไม่ดีมันขึ้นอยู่กับการกระทำของคุณอันนี้แม่หมอขอเตือนคุณนะชาวลัคนาราศีพิจิกหลายๆท่านที่ยังวนอยู่กับความทุกข์เดิมๆอยู่เพราะว่าจังหวะชีวิตของคุณน่ะมันดีมากๆเลยในเดือนนี้มันอาจจะมีบางจังหวะแหละที่มันจะดวงดาวมันโคจรไม่โอเคนะคะแต่ว่ากลางเดือนกรกฎาคมเข้าสู่เดือนสิงหาโอ้โหเป็นอะไรที่ค่อนข้างเอื้ออำนวยต่อคุณมากการงานก็มีโอกาสประสบความสำเร็จตัวคุณก็คืออังคารอังคารกล้าขยันให้ทายอังคารแล้วมาอยู่ในภพการงานการกระทำนะคะเพราะฉะนั้นพยายามขยันเข้าไว้พยายามทำงานมุ่งมานะในเรื่องของการทำงานเข้าไว้คุณ จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณคาดหวังในสิ่งในเป้าหมายชัยชนะในการงานของคุณจากที่เมื่อก่อนนะ สี่ห้า ปีนับย้อนไปทำอะไรมันไม่ขึ้นทำอะไรมันลุ่งลิ่งไปหมดมันไม่มันไม่แฮปปี้นะคะสำหรับบางดวงหรือบางดวงเนี่ยในเรื่องเอ่อของการกระทำอะไรบางอย่างเนี่ยมันไม่ก่อให้เกิดผลดีก่อให้เกิดแต่ความเสียหายความเสียใจนะคะแต่ช่วงเวลาแบบนี้จะมาพูดแบบนั้นไม่ได้ชาวลัคนาราศีพิจิกจังหวะดวงดาวเดินเข้าข้างคุณนอกจากว่ามีดาวส่งผลเสียแต่ว่าพิจิกเนี่ยมันผ่านพ้นความเจ็บปวดมันมีประสบการณ์มาแล้วเพราะฉะนั้นหนักกว่าเธอก็เจอมาแล้วเรื่องราวอะไรหนักๆกว่านี้ก็ผ่านมาแล้วเพราะฉะนั้นช่วงเวลาแบบนี้มันหมูสำหรับคุณมากๆเลยในการรับมือเพราะฉะนั้นใครยังไม่ดีขึ้นไปสำรวจตัวเองว่าคุณดำเนินชีวิตแบบใดและจะไปถึงจุดความสำเร็จที่คุณต้องการได้จริงๆหรือเปล่าอย่าหลอกตัวเองนะคะในลักษณะที่ดาวหลายๆดวงนะคะดาวเกตดาวพุธดาวศุกร์นะคะและดาวอังคารเนี่ย ไปรวมตัวกันอยู่ที่ภพกรรมะภพแห่งการกระทำนะคะเกตเนี่ยเรื่องของเทคโนโลยีอ่าแล้วหกเนี่ยดาวดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนภพวินาศและดาวเจ้าเรือนภพคู่ของสมมุติว่าชาวลัคนาราศีพิจิกณเวลานี้ตกงานหรือมีปัญหาในเรื่องของการงานอยู่นะทางหนึ่งล่ะเกี่ยวกับเทคโนโลยีไฮเทคนะคะการทำออนไลน์นี่อาจจะตอบโจทย์คุณนะโซเชียลเข้ามาช่วยบางคนทำธุรกิจบริการทำธุรกิจการค้าอาจจะมาออกการให้ความรู้นะคะค้าขายโดยใช้โซเชียลเอามาเป็นตัวตัวช่วยลองปรับในเรื่องพวกนี้ดูนะคะแม่หมอเข้าใจสถานการณ์แบบนี้มันคงไม่ดีได้ทุกคนในเรื่องของกิจการการงานการทำงานเนี่ยแต่คุณลองปรับตามสถานการณ์ดูพิจิกสามารถที่จะ พบกับหนทางที่จะผ่านพ้นไปได้หนทางที่จะไปถึงเป้าหมายหนทางที่จะสำเร็จได้ในวิกฤตนะคะจำไว้อย่างเสมอนะพิจิกเนี่ย เป็นอะไรเขาเรียกว่าเป็นภพมรณะนะคะ เวลาที่ใครใครแย่ที่สุดก็ตามพิจิกจะรอดพิจิกจะรอดอ่ะลองสังเกตดูแล้วกันนะคะไอ้ที่ผ่านมาคุณเหมือนจะตายไปแล้วคุณก็ฟื้นขึ้นมาได้ทุกวิกฤตทุกการงานเวลามีปัญหาคุณมีหนทางรอดอย่างปาฏิหาริย์เพราะฉะนั้นเวลาแบบนี้ไปหาปาฏิหาริย์ของคุณให้เจอปาฏิหาริย์เกิดจากการกระทำที่ทำจริงจังเอาจริงเอาจังขยันหมั่นเพียรแล้วคุณจะได้เจอนะคะแล้วจังหวะที่ดาวสี่ดาวพุธกับดาวศุกร์อยู่ด้วยกันเขาถือว่าเป็นหนึ่งเป็นการทำอะไรเพื่อสาธารณประโยชน์ก็ได้นะคะเพื่อประชาชนเพราะฉะนั้นการทำงานทุกอย่างอาจจะต้องให้ใจไปก่อนทำ take care ดูแลนะคะให้คนอื่นไปก่อนแล้วมันจะส่งผลบางคนเนี่ยจะทำในด้านของเทคโนโลยีสื่อโซเชียลนะคะ TikTok YouTube ไอ จี อะไรก็แล้วแต่ที่มันที่คุณถนัดอะนะคะในการให้ความรู้ในสิ่งที่คุณมีความสามารถรับการตอบรับที่ดีเจ้าของกิจการการงานนะคะช่วงนี้จังหวะนี้เนี่ยคุณ take care ดูแลเอาใจใส่ลูกค้าให้ดีเถอะนะคะจังหวะแบบนี้ชื่อเสียงของคุณจะได้เป็นที่ยอมรับเพราะดาวเจ้าเรือนภพการงานของคุณก็คือดาวอาทิตย์เนี่ยไปอยู่ภพสุภะนะคะมีชื่อเสียงอย่างแน่นอนนะคะทำธุรกิจการงานอะไรเป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นผู้ชำนาญการให้ลูกค้าให้เอ่อเอ่อหุ้นส่วนของคุณได้รับรู้ว่าคุณเจ๋งคุณเก่งจริงยังไงคุณก็จะมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับอย่างแน่นอนนะคะแต่ว่าชาวลัคนาราศีพิจิกหนึ่งที่ไม่ควรลืมก็คือความจริงใจนะคะความมีน้ำใจความเอาใจใส่ความจริงจังนั่นจะเป็นสิ่งที่จะทำให้คุณก้าวหน้าและพัฒนาอย่าลืมนะใครตกงานหรือใครที่อาเป็นพ่อค้าแม่ค้าเจ้าของนักธุรกิจใดๆเนี่ยลองใช้เทคโนโลยีโซเชียลการโฆษณาการประชาสัมพันธ์เข้ามาช่วยรับรองโอกาสที่คุณมันจะก้าวไปอ่ะมันมาจริงๆนะงานประจำก็เช่นเดียวกันช่วงนี้นะคะช่วยใครได้ก็ช่วยช่วยแล้วตัวเองไม่เดือดร้อนนะเอาช่วยประมาณแบบว่าเออเรามีความรู้จริงๆเราสามารถเสนอแนะความคิดเห็นแต่ต้องเป็นอะไรที่เขาต้องการนะคะบางทีเราไปเสนอมากๆเนี่ยเราอาจจะเก่งกว่าเขาเดี๋ยวเขาจะไม่พอใจคนทำงานประจำนะเดี๋ยวเพื่อนเราอิจฉาเราก็สงสารเพื่อนนะเพราะเราเก่งเกินไปอันนี้ต้องระมัดระวังในการให้ความช่วยเหลือหรือให้คำแนะนำแต่ถ้าเกิดใครมาขอคำแนะนำหรือความช่วยเหลือจากเราคุณมีความสามารถมีความเชี่ยวชาญใดๆใส่เต็มเลยค่ะรับรองเลยว่าคุณจะเป็นที่ยอมรับคุณจะแบบเป็นประจักษ์แก่สังคมในการทำงานของคุณอ่าแหมจังหวะดีๆอย่างนี้นะพิจิกจะต้องพัฒนาตัวเองละจะต้องไฟท์ให้ตัวเองจะต้องขยันขันแข็งแล้วนะเอาจริงเอาจังนะคะเก้าสามอยู่ในภพกัมมะเนี่ยเขาเรียกว่าลุยลุยนะคะอยากได้อะไรอยากทำอะไรจะประสบความสำเร็จต้องลุยต้องคว้ามาให้ได้ต้องเอาให้ได้นั่นคือลัคนาราศีพิจิกคนทำธุรกิจส่วนตัวก็เหมือนกันอยากประสบความสำเร็จอยากได้โปรเจกต์ไหนลุยเลยค่ะอย่ากลัวเพราะคุณเก่งมากพอโอเคต่อไปในเรื่องของการเงินการเงินนะคะดาวเจ้าเรือนภพการเงินของคุณคือดาวพฤหัสดาวพฤหัสไปอยู่ภพพันธุอ่า บางคนอาจจะพันธุเนี่ยบ้านได้นะเออเลขที่เกี่ยวกับตัวเองบ้านรถอะไรอย่างเงี้ยลองดูกันแล้วกันเพราะว่าโอกาสในช่วงของเดือนสิงหาเนี่ย ยังมีจังหวะดีๆในการเสี่ยงดวงนะคะถ้าอยากให้โดดเด่นเด่นชัดเลยเนี่ยคงต้องประมาณหลังวันที่สิบสี่นะดาวศุกร์เนี่ยมาสถิตในภพลาภผลนะคะแล้วก็เดี๋ยวดาวพุธก็จะมาสถิตอยู่รวมกันเนี่ยในภพลาภผลในช่วงประมาณ วันที่ยี่สิบสามนะคะเอาเป็นว่าประมาณสักวันที่สิบสี่จะโดดเด่นแต่ว่าในเดือนนี้ในเดือนของเดือนสิงหาคมเนี่ยลาภผลการเงินอะไรค่อนข้างดีตอบโจทย์กับคุณนะคะแล้วอาจจะมาจากที่ว่าชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ย มันผ่านช่วงเวลาที่จะต้องประหยัดอดออมมาแล้วพอจังหวะแบบนี้เวลามีรายได้อะไรเข้าเนี่ยคุณอยู่ได้คุณบริหารเงินให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆได้ดีนะคะต่อไปในเรื่องของความรักแหม เงินดีงานดีความรักก็ต้องดีนะเอ่อจะแบ่งเป็นสไตล์แบบนี้คือต้องเข้าใจก่อนพิจิกเนี่ยกว่าจะผ่านมาทุกวันนี้บางมันผ่านจุดที่ว่าไม่มีใครเอามาแล้วจุดที่อยู่ดีๆความรักก็หันหลังให้กับคุณหมดนะคะแต่มาพอจังหวะตั้งแต่ประมาณสักปีปีที่แล้วเข้าสู่ปีนี้คุณเริ่มมีเสน่ห์นะคนโสดๆเนี่ยเออไอ้รักเก่าก็ยังวนเวียนวนเวียนนะไอ้คนที่อยู่มันก็แหมมันก็ยังรักอยู่นะคะแต่พิจิกเนี่ยเจ็บแล้วจำใครอย่าทำให้พิจิกเจ็บนะคะพิจิกเป็นคนใจดีแต่เจ็บแล้วจำไปจนวันตายอันนี้ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยความมีเสน่ห์ของคุณไม่ว่าคุณจะมีคู่อยู่แล้วมีแฟนอยู่แล้วแม่หมอมองว่าคุณเองเนี่ยอาจจะจัดการชีวิตคุณได้ดีแล้วก็ไม่ได้ค่อยใส่ใจสักเท่าไหร่เพราะว่ามันไปโฟกัสในเรื่องของเงินกับงานมากกว่าช่วงนี้งานดีนะคะพิจิกก็ใส่ลุยเต็มที่เลยรับรองเลยว่าความก้าวหน้าต้องมีมาแน่นอนนะคะคนโสดมีโอกาสจะที่จะพบรักกับต่างชาติต่างภาษาหรือแม้กระทั่งคนต่างจังหวัดอายุมากกว่าหรือมีความคิดมากกว่าคุณนะคะดูเป็นผู้ใหญ่ใจดีอ่ะไม่ว่าจะเป็นสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีนะคะบางคนเนี่ยได้เจอแฟนที่เด็กกว่าแต่เขามีบุคลิกบางอย่างที่ดูคุยแล้วมันมันใช่ดูแล้วเป็นที่ปรึกษาดูแล้วสามารถแนะนำคุณได้นะคะส่วนมากพิจิกเนี่ยจะชอบคนที่เป็นผู้ใหญ่หน่อยนะคะ สามารถให้ความ ให้คำปรึกษาให้คำแนะนำ ให้คำชี้แนะอะไรแบบนี้คุณจะชอบมากๆเลยสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะจ๊ะเอาละค่ะโดยรวมแล้วพิจิกมาดีอยากทำอะไรต้องเร่งมือนะคะทำเลยแล้วก็เออดาวเกตอยู่ในภพกัมมะนะคะก็สร้างบุญอย่าลืมสร้างบุญสร้างกุศลสวดมนต์ไหว้พระจะเป็นการเสริมดวงคุณอย่างมากสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิให้ตัวเองมีมีสติอยู่ตลอดเวลานะคะให้มุมานะในเรื่องของการงานโอกาสประสบความสำเร็จของคุณมีแน่นอนแต่ช่วงนี้เนี่ยการจับจ่ายใช้สอยอะไรเนี่ยเงินเริ่มเข้าก็วางแผนให้ดีนะคะอย่าเอฟของมากนะจิกบางทีชอบใช้จ่ายบ้างนะคะอดทนอดกลั้นมานานแล้วโอเคโดยรวมแล้วพิจิกทุกอย่างมาดีเพราะฉะนั้นต้องลุยค่ะเวลาแบบนี้เสียเวลาไม่ได้นะคะทุกอย่างจะเป็นที่ประจักษ์แก่ทุกคน เอาละค่ะแล้วก็ชาวพิจิกที่ยังบอกว่าดวงไม่ดีเลยงั้นก็ต้องไปเช็คดวงแล้วว่าพื้นฐานดวงของคุณปีนี้มันเป็นยังไง คนเราไม่มีทางดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แม้กระทั่งคำทำนายแม่หมอไม่มีทางตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แม่หมอพูดอย่างนี้เลย เพราะฉะนั้นหาสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตคุณ ถ้าเกิดวันนี้คุณยังเดินวนอยู่ ลองหาทางออกให้คุณประสบความสำเร็จ อย่าอ้างว่าคุณทำไม่ได้ เพราะพิจิกทำได้ทุกอย่าง ถ้าอยากจะทำ ขอให้คุณโชคดี เดี๋ยวเราจะไปฟังคำทำนายในเรื่องของไพ่พยากรณ์ไพ่ยิปซีกันนะคะว่า ในเดือนสิงหาคมไพ่พยากรณ์จะชี้แนะแนวทางชีวิตคุณเป็นเช่นไรไปเลือกไพ่แล้วฟังคำทำนายกันค่ะ ในช่วงของการทำนายไพ่พยากรณ์นะคะ แม่หมอมีไพ่ให้คุณเลือกสามกองนะคะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สาม อธิษฐานต่อไพ่นะคะ ว่าในเดือนสิงหาคม ขอให้ไพ่พยากรณ์ชี้แนะแนวทางให้กับชีวิตคุณด้วยค่ะ เลือกไพ่หนึ่งกองที่คุณชอบแล้วมาฟังคำทำนายกันค่ะ คำทำนายสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ อืม The Lover ขึ้นเลยนะคะช่วงนี้ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงานเนี่ย งานหนักงานเหนื่อยนะ แต่ว่ามันจะเป็นงานที่คุณเองเนี่ยมองแล้วประสบความสำเร็จได้ เพียงแต่ว่าจะต้องเอาจริงเอาจังนะคะ Chariot คือนักรบ นักรบเนี่ยคือต่อสู้ อาจจะมีคู่แข่งหรืออาจจะด้วยสถานการณ์ความกดดันอะไรบางอย่างด้วยภาระหน้าที่การทำงานเจ้าของธุรกิจกิจการนะคะอยากชนะอยากประสบความสำเร็จในเรื่องของการงาน คุณจะอยู่เฉยๆไม่ได้นะคะ คุณต้องหาทางปรับตัวตามวิถีทางต่อให้หนักให้เหนื่อยนะคะ ยอมแพ้ไม่ได้ต้องมั่นใจตัวเองว่าคุณจะสามารถเอาชนะต่ออุปสรรคต่างๆได้ รับรองเลยว่าชัยชนะจะเป็นของคุณ คนทำงานประจำก็เหมือนกันนะคะ ช่วงนี้เนี่ยมันจะมีภาระความจุกจิกความกดดันอะไรบางอย่างนะคะ แต่สามารถผ่านพ้นไปได้ ไม่ว่าภาระหน้าที่การงานจะหนักจะเหนื่อยขนาดไหน ชาวลัคนาราศีพิจิกผ่านไปได้แน่นอนค่ะสำหรับคนที่ยังตกงานอยู่ คนตกงานเนี่ยมองแล้วนะคะ จังหวะแบบนี้คงจะต้องเร่งหางานที่สามารถ อาจจะต้องทำด้วยตัวเองนะคะใช้ความสามารถตัวเองคุณจะเอ่ออย่างที่บอกนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของโซเชียลอาจจะเป็นในเรื่องของธุรกิจส่วนตัวแบบไหนก็ได้บางอย่างเนี่ยทำเล็กๆน้อยๆก่อนก็ได้นะคะไม่ต้องเอ่อลงทุนมากแต่คุณสามารถให้มันมีเงินเข้ามานะคะให้มันมีเงินเข้ามาก่อนลองดูวิถีทางลองดูความสามารถของคุณมีโอกาสเป็นไปได้ค่ะในเรื่องของความรักนะคะความรักนี่ดูนี่นะคะ The Lover King of Cups นะคะเอาเป็นว่าช่วงนี้คุณจะเป็นคนมีค่อนข้างมีเสน่ห์ปัญหาของคุณเนี่ยความรักเนี่ยอาจจะไม่ได้ในแง่ของชายหญิงอย่างเดียวนะคะคุณเนี่ยจะได้รับการยอมรับได้รับความรักจากคนทั่วไปแล้วคนทั่วไปมักจะเอาปัญหามาขอคำปรึกษาบางทีเนี่ยในเรื่องของคนอื่นคุณเก่งมากคุณให้คำปรึกษาที่ดีนะคะแต่ว่าเรื่องของตัวเองมักจะเอาไม่รอดโดยเฉพาะในเรื่องของความรักอาจจะมีรักเก่าเนี่ยยังเข้ามาวุ่นวายกับคุณตัวคุณเองเนี่ยอาจจะมีความรักอยู่แล้วหรือบางคนโสดๆอยู่นะคะยังคาราคาซังกับคนรักเก่าเขาอาจจะมีข้อเสียบางอย่างที่มันเป็นแผลในใจแต่ใจหนึ่งก็ยังโลเลโลเลอยู่นะเอาเป็นว่าความรักเนี่ยถ้าถ้ามันเหนื่อยนักนะก็วางไว้นะคะโฟกัสในเรื่องของการงานดีกว่าโอกาสที่มันจะก้าวหน้ามันมาถึงแล้วต้องขยันนิดนึงหนักเหนื่อยยังไงพิจิกสู้จ้ะยังไงก็ชนะแน่นอนส่วนในเรื่องของการเงินหกเหรียญนะคะหกเหรียญอารมณ์ประมาณแบบ พอมีพอใช้อาจจะรู้สึกว่าพิจิกก็อยากจะทำบุญนะคะช่วงเวลาแบบนี้ก็อยากจะช่วยใครได้เท่าที่ช่วยบ้างนะคะช่วงเวลาแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดมีเงินเข้ามาก็ลองบริจาคทานดูได้นะอาจจะเป็นการเสริมดวงของคุณได้อย่างดีเลยนะคะเรียกได้ว่าการเงินอยู่ในระดับที่มันพอใช้นั่นแหละแต่ว่าอาจจะฟุ่มเฟือยไม่ได้แต่ก็พอที่จะสามารถแบ่งปันสามารถที่จะทำบุญทำทานหรือบางคนเนี่ยอาจจะอยากให้คุณพ่อคุณแม่หรือคนที่บ้านคนที่คุณรักเนี่ยพอได้นะคะ สรุปนะคะในเรื่องของการเงินอาจจะไม่ฟู่ฟ้าแต่ก็มีกินมีใช้แล้วก็พอที่จะทำบุญแบ่งปันให้กับคนที่คุณต้องการได้แต่ก็ต้องวางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีนะคะส่วนในเรื่องของการงาน หนทางใดๆเหนื่อยแค่ไหนพิจิกกองที่หนึ่งผ่านไปได้อย่างแน่นอนค่ะ คำทำนายสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ อืมค่อนข้างดีจังเลย แม้แต่การเงินนะ คนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ สิ่งที่ โดดเด่นเลยคือในเรื่องของการงาน การงานมีโอกาสก้าวหน้าพัฒนา เพราะฉะนั้นต้องเอาจริงเอาจัง คุณอาจจะมีไอเดีย คุณจะอาจจะเจอหนทางรายได้อะไรใหม่ๆเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของธุรกิจก็ดี คนทำงานประจำก็ดีนะคะ เรียกได้ว่าค่อนข้างดีทีเดียว แต่ถ้าในเรื่องของการเงิน การเงินเนี่ยมีโอกาสมีรายได้ มีการเงินเข้ามา คุณอาจจะได้ของขวัญของฝาก หรือว่าได้เงินส่วนต่างส่วนแบ่งอะไรบางประการเข้ามาก็จริง แต่ว่าเหมือนเงินเนี่ยคุณเองก็มีภาระค่าใช้จ่ายที่จะต้องคอยดูแลคนที่บ้านคนที่ครอบครัวหรือมีภาระค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายออกไปค่ะบ้านค่ารถนะคะหรือต้องซื้ออุปกรณ์อะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะแต่ว่ามั่นใจได้เลยว่าชาวลัคนาราศีพิจิกที่เลือกไพ่กองที่สองเนี่ยการเงินการงานคุณพัฒนาแน่นอนนะคะแต่ว่าพอห้าเหรียญเกิดขึ้นเนี่ยห้าเหรียญเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่มีเงินแต่ว่าคือตัวคุณอะมันอาจจะพอกินพอใช้หรือว่าพอกับรายได้รายรับนะคะในบริษัทของคุณแต่ว่ามันมีส่วนที่คุณจะต้องจำเป็นจะต้องจ่ายออกไปเอออันเนี้ยมันก็ต้องวางแผนให้ดีแต่ว่าอัศวินถือเหรียญเนี่ยเรียกได้ว่าอย่างไรก็ดีนะคะเรื่องของการเงินแล้วค่อนข้างดีดีกว่าที่ผ่านมาอย่างแน่นอนนะคะในเรื่องราวของความรักความรักเนี่ยค่อนข้างที่จะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีสำหรับคนที่มีมีความรักที่ดีต่อกันมาอยู่แล้วเดือนนี้ก็จะเป็นเดือนที่มีความเข้าใจเอาอกเอาใจนะคะเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันนะคะสำหรับคนที่โสดอยู่ช่วงนี้อาจจะมีคนที่เข้ามาแหละแต่คุณยังเลือกอยู่คุณยังไม่อยากตัดสินใจอะไรนะคะคุณยังมีจุดมุ่งหมายมีเป้าหมายอะไรมากมายนะคะเพราะเรื่องความรักสำหรับคุณอาจจะไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการณเวลานี้สำหรับวัยเรียนนะคะกองที่สองเนี่ยเรียกได้ว่าในเรื่องของการเรียนเนี่ยเรียนดีนะคะเรียนฉลาดเข้าใจบทเรียนได้ง่ายไม่ต้องหวั่นไหวไม่ต้องหวั่นเกรงอะไรนะคะน้องหนูๆโอกาสก้าวหน้ามีแน่นอนนะคะครูที่ปรึกษาก็ดีด้วยแต่สิ่งที่ต้องระวังเนี่ยอาจจะเรื่องสุขภาพนะคะสุขภาพด้านสายตาด้านระบบภายในระบบย่อยอาหารต่างๆดูแลสุขภาพร่างกายให้ดีนะคะหรือว่าณจังหวะแบบนี้บางคนเนี่ยใช้มือถืออุปกรณ์ สื่อสารมากเกินไประวังปวดตาสายตามีปัญหาต้องดูแลตัวเองให้ดีโดยสรุปโดยรวมแล้วพัฒนาก้าวหน้าอะไรก็ดีจ้าแต่ว่าค่าใช้จ่ายมันมีเหตุให้ต้องจ่ายเท่านั้นเองเหมือนเงินเข้าต้องรีบออกเพราะมีค่าใช้จ่ายรอคุณอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างเข้าข้างคุณโชคลาภความสำเร็จรอคุณอยู่ความรักก็ดีแต่คุณอาจจะไม่แคร์ก็ได้โอเคนะจ้าสำหรับคนที่เลือกไพ่กล่องที่สองจ้าผู้ที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ โอ้โห The Sun The Moon ขึ้นคู่กัน High Priestess ขึ้นคู่ แหม โอ้โห ผู้ที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ คุณได้ The Sun เนี่ย The Sun โอกาสประสบความสำเร็จรุ่งโรจน์มีแน่นอนนะคะ เปิดใจ เปิดจินตนาการของตัวเองนะคะ อย่าไปปิดกั้นความรู้สึกความความแบบบางทีเนี่ยพิจิกเป็นคนชอบเก็บตัว The Moon มันถึงขึ้น The Moon เนี่ยเป็นอารมณ์ประมาณแบบพิจิกเนี่ยจะมีข้อเสียอยู่นิดนึง เหมือนพอเวลาที่ใครให้ความสนใจมากๆ หรือมันมีความสำเร็จอะไรมากๆ พิจิกจะกังวล ไม่ชอบสายตาคนมอง ไม่ชอบคนเยอะนะคะ กลัวความผิดพลาด ยิ่งสำเร็จมากเท่าไหร่พิจิกก็มีความรู้สึกอะไรบางอย่างอยู่ในใจ อันเนี้ย คุณจะต้องแก้ไขตัวคุณให้ได้นะ ไอ้ความกังวล คุณจะอยู่ในโลกของตัวเองไม่ได้แล้ว เพราะจังหวะดวงดาวมันเดินแบบนี้คือคุณจะต้องประชาสัมพันธ์ตัวเอง คุณจะต้อง present ตัวเอง คุณจะต้องทำให้คนอื่นรู้จักนะคะ บางคนเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการต้องปรับเปลี่ยนวิธีการ รับรองเลยว่าหนทางที่คุณคิดที่จะทำ ต้องสามารถทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ แต่ไอ้วิธีการที่คุณจะคิดจะทำเนี่ยอาจจะต้องไปรู้จักกับคนอื่น จะต้องไปเสนอสินค้า จะต้องพูดคุย จะต้องง้องอนเนี่ย คือสไตล์พิจิกมันไม่ได้ไง แต่ก็ต้องทำนะคะ ทำแล้วกลางเดือนเนี่ย โอ้โห มาแล้วเงินมาแล้วนะจ๊ะ ทำแล้วมา เพราะฉะนั้นคุณต้องออกเดินทาง เปิดประสบการณ์ The Sun บางทีคือไอเดีย การปลดปล่อยจากข้อจำกัด ขีดจำกัด หรือ safe zone ของตัวเองแล้วออกเดินทางนะคะ เปลี่ยนวิถีทางการทำงานอะไรใหม่ๆ อย่าไปกังวลนะคะ บางทีเราไม่รู้คำตอบ อย่าไปกังวล ทำให้มันดีที่สุดนะคะ ลองเปลี่ยนวิธีการ อะไรที่ทำเดิมแบบเดิมๆแล้วไม่ประสบความสำเร็จ ลองเปลี่ยน แล้วคุณจะพบหนทางของคุณ สำหรับคนทำธุรกิจส่วนตัว คนทำงานประจำก็เช่นเดียวกัน ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะจ๊ะ อะไรเป็นอะไรที่ดีมากๆ แล้วก็พิจิกบางคน ที่มีความสามารถในด้านเซนส์พิเศษช่วงนี้ ช่วงของเดือนสิงหาคม ถ้าเกิดคุณสวดมนต์ไหว้พระนั่งปฏิบัติธรรมนะคะ หรือว่าคนไม่ว่าใครนับถือศาสนาใดก็ตามเนี่ย อาจจะมีเซนส์พิเศษนะคะ หรืออาจจะมีอะไรมีความฝันเข้ามาบอกเลขนะคะ บอกเลขบอกโชคลาภอะไรของคุณอาจจะเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นลองปฏิบัติธรรมตามความเชื่อของศาสนาคุณทำทุกวัน อย่างน้อยนั่งสมาธิสวดมนต์ไหว้พระนะคะ แล้วอาจจะมีดวงในการเสี่ยงดวง อาจจะมีเซนส์พิเศษ อาจจะมีเลขมาทางความฝัน อันนี้แนะนำจ้ะ โดยรวมแล้วมาดีหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการเงินการงาน แต่ว่าไม่ใช่นั่งอยู่เฉยๆแน่นอนนะคะ ไม่ใช่สามารถอยู่ในโลกของตัวเองได้อย่างแน่นอน ต้องทำลงมือทำจริง เรื่องของความรักนะคะ คนที่มีคู่นะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้วระวังปัญหาเรื่องรักซ้อน หรือคุณจะไปซ้อนใครก็ก็ตามนะคะ ความรักเนี่ยอาจจะมีเสน่ห์ละแต่คนที่เข้ามาเนี่ยให้ระมัดระวังว่าเขาจะมีคู่อยู่แล้วนะ หรือว่าตัวคุณมีอยู่แล้ว อันนี้พิจารณาให้ดีนะคะโสดนะคะ คุณสามารถเลือกได้เลยว่าคุณอยากจะคบกับคนแบบไหน รับรองว่าจะมีคนเข้ามานะคะ และอาจจะเป็นคนที่มีเขาเรียกมีตำแหน่งอ่ามีตำแหน่งตำรวจทหารนะอาจจะมีคนเข้ามานะคะ ทั้งสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีก็ ถามว่าจังหวะแบบนี้ฮอตนะจ๊ะฮอตเลือกใครก็ได้นะเลือกใครก็ได้จะเป็นสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีเอาที่เหมาะสมกับชีวิตคุณแต่ดูดีๆนะคะ ดูทิศทางให้ดีว่ามีใครอยู่แล้วหรือเปล่าหรือตัวคุณหว่านเสน่ห์ไปจนลืมไปว่าคุณมีแฟนอยู่แล้วหรือเปล่าเช็คให้ดีนะจ๊ะเดี๋ยวจะเดือดร้อนนะคะอะไรอะไรก็ดีการเงินก็ดีดูสิดูสิโอ้โหการเงินเข้ามีโชคลาภนะคะเจ็ดดาบเนี่ยเรื่องของการเสี่ยงดวงได้นะแล้วก็มาจากเซนส์พิเศษมาจากความฝันมาจากเลขอะไรที่มัน มาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้หมดนะจ๊ะลองดูแล้วกันแต่ก็เรื่องไพ่แนวพวกนี้มันเป็นเรื่องของความมีทิฐินะคะความเอาแต่ใจทำอะไรให้ระมัดระวังทำอะไรให้คิดถึงเหตุและผลทุกอย่างมันจะเข้าข้างคุณแต่เราต้องมีเหตุผลมันจะได้สำเร็จด้วยโอเคลาไปก่อนสวัสดีค่ะ